วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าภาวะอะไรบ้างในตัวเรานะ ถ้าเราดื่มกาแฟเข้าไป และจะมีผลอะไรต่อร่างกายเราบ้างเนาะคนฟังผมเนี่ยเกิน เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทุกคนดื่มกาแฟแล้วเพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่รู้ว่าแบบไหนควรดื่มแบบไหนควรเลี่ยง ซึ่งวันนี้ผมได้สรุปนะครับให้คุณฟังห้าโรคที่ควรเลี่ยงโรคที่หนึ่งนะครับคือต้อหินต้อหินเนี่ยเป็นโรคของตาครับซึ่งโรคนี้นะครับเกิดกับใครก็ได้ครับและที่สำคัญครับหลายคนเนี่ยมีประวัติครอบครัวเป็นด้วยคุณมีความเสี่ยงจะเป็นเยอะขึ้นที่สำคัญครับโรคต้อหินเนี่ยนะครับมันเกิดจากการที่มีความดันนะครับในลูกตาสูงขึ้นพอความดันลูกตามันสูงขึ้นก็ส่งผลทำให้คุณมีอาการปวดเบ้าตาครับลักษณะการปวดเนี่ยตอนที่มีอาการปวดเนี่ยคุณอาจจะมีอาการรู้สึกตาพร่าตาเบลอแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าตาดับไปเลยแต่ที่สำคัญครับข้อมูลทางหลักวิชาการทางการแพทย์เนี่ยพบว่านะครับสารคาเฟอีนในกาแฟครับกระตุ้นทำให้ความดันลูกตาสูงขึ้นก็มีโอกาสทำให้โรคต้อหินคุณนั้นกำเริบขึ้นได้และก็มีโอกาสทำให้คุณมีโอกาสรู้สึกตาบอดได้เลยโรคที่สองที่ควรเลี่ยงบริโภคกาแฟนะครับคือโรคกระดูกพรุนแต่บอกเลยว่าถ้าคุณเหยียบอายุสักสี่สิบปลายปลายห้าสิบต้นๆเนี่ยเตรียมตัวเลยว่ามีโอกาสอนาคตไม่เกินสัก สี่ถึงห้า ปีข้างหน้ามีโอกาสความเสี่ยงกระดูกพรุนเยอะมากคุณผู้หญิงทุกคนนะครับถ้าสมมุติว่าคุณเริ่มหมดประจำเดือนซึ่งคือวัยห้าสิบถูกป่ะฮอร์โมนหลายอย่างมีการเปลี่ยนแปลงส่งผลส่อแววทำให้มวลกระดูกลดลงอย่างรวดเร็วมากกว่าสมัยมีประจำเดือนด้วยครับดังนั้นเนี่ยก็เลยต้องเล่าให้คุณฟังว่ามีงานวิจัยครับเนาะคุณไปอ่านตามหนังสือทั่วไปก็ได้เขาบอกเลยว่าคาเฟอีนที่อยู่ในกาแฟเนี่ยนะครับมันจะไปจับกับแคลเซียมในร่างกายเราเมื่อไปจับกับแคลเซียมในเลือดมันจะจับกันอย่างแน่นหนาแล้วก็ระบายออกทางปัสสาวะที่ไตดังนั้นเมื่อไหร่ดื่มคาเฟอีนนะครับดื่มกาแฟที่มีปริมาณคาเฟอีนปริมาณสูงคนที่เป็นกระดูกพรุนอยู่แล้วแคลเซียมร่างกายคุณก็จะยิ่งน้อยลงเรื่อยๆเพราะมันจะถูกจับกับคาเฟอีนและขับออกผ่านไตโรคที่สามก็คือโรคไมเกรนลักษณะของไมเกรนเนี่ยมักจะปวดนะครับตรงตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งหรือหลายที่รวมกันขมับหน้าผากเบ้าตาสันจมูกท้ายทอยคอบ่าไหล่ขวาบ้างซ้ายบ้างสลับไปสลับมาบางคนนะครับเป็นทั้งหัวอย่างนี้เลยครับหลายคนเนี่ยนะครับเนาะไม่ปวดอย่างเดียวครับมีเวียนด้วยและเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายนะบางคนมีบ้านหมุนเป็นพักๆที่สำคัญครับอาจจะมีสิ่งกระตุ้นบางอย่างเช่นกลิ่นเหม็นก็เวียนกลิ่นหอมไปก็ปวดครับอากาศร้อนก็เวียนอากาศเย็นไปก็ปวดเสียงดังๆคนเยอะๆเสียงกรีดร้องเสียงดนตรีดังๆก็หงุดหงิดเพราะปวดหัวเวียนหัวหรือบางคนผู้หญิงครับช่วงประจำเดือนมาก็มีอาการปวดหัวเวียนหัวเยอะขึ้นได้คาเฟอีนนะครับที่อยู่ในกาแฟนั้นเนี่ยนะครับเป็นได้ตัวทั้งยับยั้งอาการไมเกรนและกระตุ้นให้ไมเกรนแย่ลงได้ต่อไปโรคที่สี่นะครับได้แก่โรคซึมเศร้ากับไบโพล่าโรคซึมเศร้าเขาก็จะมีอาการเศร้าไม่อยากพบใครไม่อยากทำอะไรรู้สึกตัวเองไร้ค่าและพอไปเรื่อยๆสุดท้ายเสร็จปุ๊บเขาก็มีอาการเหมือนแบบอยากทำร้ายตัวเองเราจะไปหาคุณหมอด้านจิตเวชหรือจะเป็นหาหมอสมองก็ได้หมอสมองอาจจะรักษาได้ส่วนหนึ่งก็ให้ยาที่เรียกว่ายาต้านเศร้าส่วนไบโพล่ามันก็จะเป็น ยาอีกกลุ่มหนึ่งที่ไปรักษาไบโพล่าซึ่งเป็นอาการที่เรียกว่าอาการแมเนียอาการแมเนียเนี่ยอาการอาการแบบว่ารู้สึกแบบกระปรี้กระเปร่าชอบแบบพูดคุยเฮฮาปราศัยคาเฟอีนในกาแฟนะครับไม่ได้ส่งผลอะไรกับโรคซึมเศร้ากับโรคไบโพล่าแต่ปัญหาคือว่ายาต้านเศร้ากับยาไบโพล่าจะมีผลกระทบกับคาเฟอีนเพราะคาเฟอีนในกาแฟนั้นจะไปทำให้ลดระดับยารักษาโรคซึมเศร้ากับไบโพล่านั้นลดลงเรามาถึงโรคสุดท้ายนะครับที่ควรเลี่ยงบริโภคกาแฟได้แก่โรคเบาหวานกับไขมันโลหิตสูงคาเฟอีนในกาแฟไม่ได้ส่งผลอะไรกับตัวโรคแต่สารประกอบที่ใส่ลงไปในกาแฟเพื่อให้คุณดื่มแล้วแบบอร่อยให้แบบความมันหอมละมุนนั่นแหละมีโอกาสส่งผลทำให้ตัวโรคของคุณเนี่ยควบคุมได้ยากมากยิ่งขึ้นได้